สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมกระติกน้ำร้อนนะครับ กระติกน้ำร้อนสองใบนี่นะครับ ชำรุดนะครับซึ่งยังไม่ได้ซ่อมครับผมได้มานะครับ ในส่วนของใบแรกนะครับไฟไม่เข้านะครับใบที่สองไฟเข้านะครับแต่อยู่ในตำแหน่งวอร์มแต่ ไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองซ่อมอันแรกก่อนนะครับ พัดลมก็รอซ่อมอยู่นะครับ ครับกระติกน้ำร้อนนะครับส่วนใหญ่นะครับ ถ้าปกติใช้อยู่แล้ว อยู่ๆใช้ไม่ได้นะครับไฟไม่เข้านะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นระบบ ไอตัว ฟิวส์นะครับเทอร์โมฟิวส์ ของเขาขาดนะครับ แต่ก็วิธีการเช็คนะครับก็ให้เช็คสายด้วยบางทีสายอาจจะชำรุดถ้าเกิดเรา ถอดเราใช้ไปนานๆอาจจะขาดด้านในนะครับก็อาจจะใช้ สายอันที่ ใช้งานได้มาเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าใช้งานได้มาเปลี่ยนเสร็จแล้วไฟยังไม่เข้าอีกก็สันนิษฐานว่า ฟิวส์อุณหภูมิหรือเทอร์โมฟิวส์ ขาดนะครับ อีกวิธีหนึ่งถ้าเรามีเครื่องมือคือมัลติมิเตอร์นะครับมา ทดสอบได้นะครับ ครับ เปิดไฟเข้านะครับแต่ไฟสถานะไม่ทำงานนะครับ ในส่วนตัวหนึ่งนะครับเมื่อเปิดแล้วนะครับ ไฟสถานะเข้านะครับ ถ้าไม่มีมัลติมิเตอร์เราก็จะใช้สายของตัวที่ใช้ได้นะครับมาทดลองเปลี่ยน ไฟไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ ครับต่อไปถ้ามีมัลติมิเตอร์นะครับควรจะมีครับไม่แพงครับเดี๋ยวนี้ครับเราใช้แบบ auto นะครับ ตรวจวัดนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดไม่มีสายไฟเปลี่ยนนะครับกรณีมีกระติกน้ำร้อนใบเดียวครับมีมัลติมิเตอร์นะครับ ก็ ให้ทดสอบ ว่าสายขาดหรือเปล่านะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับ ก็สันนิษฐานว่า เทอร์โมฟิวส์นะครับ ที่อยู่ในกระติก ขาดนะครับเราก็ทำการ ถอดเลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็งัดออกได้นะครับจะมี ช่องอยู่แล้วก็คลายน็อต ก็ยกออก นะครับ ตรงนี้นะครับเราอาจจะจดหรือถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับว่า สายสีอะไรต่อแบบไหนเราก็ปลดสายออกนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดสายตัวนี้ออกด้วยนะครับเป็นสาย กาว แล้วก็ถอดฝาครอบออก ครับหลังจากถอดมาแล้วครับตัว ฟิวส์อุณหภูมิหรือเทอร์โมฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีปลอก กันชนวนความร้อนหุ้มอยู่นะครับ โดยสายสีขาวครับ วิธีเช็คนะครับก็เหมือนเดิมครับ ใช้ มัลติมิเตอร์ นะครับ เราทำการเช็ค ซึ่งถ้าไม่ขาดมันจะต้องเชื่อมกัน อันนี้ ขาดนะครับ เราก็ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับก็ดูสเปคนะครับอุณหภูมิ กับจำนวนแอมป์นะครับ มากกว่าได้นิดหน่อยนะครับแต่ผมไม่น้อยกว่า เดิมนะครับ อันนี้เป็นฟิวส์ตัวใหม่นะครับ นะครับถ้าไม่ขาดนะครับ มันจะต้อง เชื่อมหากันแบบนี้ นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยน แนะนำก็คือจะเปลี่ยนก็คือใช้วิธีย้ำก็ได้นะครับแต่ถ้าใช้บัตรกรีอันนี้มันก็จะต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเดินความร้อนเกินอุณหภูมิมันก็จะขาดเอง บางคนเขาก็ใช้สำลีกับ ชุบน้ำพันไว้แล้วก็ เชื่อมบัตรกรีนะครับ ครับในส่วนของเทอร์โมฟิวส์นะครับ เราก็จะเปลี่ยน นะครับ ตัวย้ำเนี่ยครับผมก็จะใช้ครีมนะครับบีบมันออกมา ถ้าตัดไปแล้วเดี๋ยวมันจะสั้นนะครับเก็บออกมา ในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนของขั้วนี้ ผมก็จะตัด แล้วก็ใช้ตัว ต่อนะครับซึ่งมันไม่ตัวปลอกสำหรับต่อมันไม่มีผมก็จะใช้ตัวหางปลาตัวนี้ครับแทน หลังจากนั้นเราก็ซื้อ เทอร์โมฟิวส์มาใหม่ ในส่วนของ ตัวใหม่นะครับ โอเค ครับเราก็ใช้หางปลาย้ำให้แน่นนะครับ นี่ผมจะใช้ท่อหดมาเก็บงานนะให้ความเรียบร้อย แล้วก็ประกอบกับที่เดิมนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าที่เก่าที่เดิม ไปทดสอบกัน อ่า ติดแล้วนะครับ ครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ คู่มือเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เห็นมีรอยมีคราบไหมนะครับ น้ำไม่ควรจะต่ำกว่าเกณฑ์ขีดที่กำหนดไว้นะครับ ไม่งั้นจะทำให้ เครื่องใช้ไฟฟ้ากระติกน้ำร้อนเราเนี่ยชำรุดนะครับ อาจจะเป็นฟิวส์ขาดฮีเตอร์ขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเติมน้ำต้มกันเลย